เจริญพร ยามค่ำคืนในวันนี้ก็เป็นการ ปิดคอร์สปฏิบัติ ข้ามปี ข้ามเดือน ข้ามวัน ข้ามชาติ แล้วก็ข้ามกิเลส ทิ้ง กิเลสไว้เบื้องหลัง หลังจากที่เรา ปฏิบัติมา ถ้าถึงพรุ่งนี้ก็วันปิดคอร์สก็9วัน ใน9วันนี้ โดยเฉพาะโยมที่มาปฏิบัติใหม่ ก็คงจะจับแนวทาง จับวิธีการ จับสูตรของพระพุทธเจ้า ได้แล้ว ขอให้เราจับสูตรของพระพุทธเจ้าให้ได้ สูตรของพระพุทธเจ้า อริยสัจสี่ จับให้ได้ ถ้าเราจับสูตรของพระพุทธเจ้าได้แล้วเนี่ย การปฏิบัติ เป็นเรื่องของเราเองนะ ถ้าหากว่าเรายังไม่เข้าถึงสูตรนะ เข้าถึง สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอน จริงๆเนี่ย เราก็จะ ปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้าง หรือว่าปฏิบัติก็ไม่เข้าที่เข้าทาง ไม่เข้าร่องเข้ารอย แล้วก็ไม่ถึง จุดหมาย ที่พระพุทธเจ้า ต้องการให้ถึง ให้เราเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาบำเพ็ญบารมีมา สี่อสงไขยแสนกัป เพื่ออะไร เพื่อจะตรัสรู้ เพื่อตรัสรู้แล้วเพื่ออะไร เพื่อขนหมู่สัตว์ทั้งหลายที่มีปัญญา แก่กล้า เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ให้หลุดพ้นไปจากความทุกข์ เมื่อเราเข้าใจเป้าหมายอย่างนี้เราจึงเห็นว่าพระพุทธเจ้านะ บำเพ็ญบารมีมาแล้วก็สอนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพื่อที่จะขนหมู่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งหมายถึง พวกเราทุกๆคนนั่นเอง ที่อยู่ตรงนี้แหละ ที่ได้รู้ซึ้งถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้หลุดพ้นไปจากความทุกข์ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็อริยสัจสี่ สิ่งที่สอนก็คืออริยสัจสี่เป้าหมายจริงๆ ทุกสิ่งทุกประการทุกอย่าง ที่พระองค์ทรงสอนบัญญัติทั้งหลายทั้งปวง เพื่อจะเข้าสู่กรอบ แห่งการ บำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้ จนบรรลุ การบรรลุมรรคผลนิพพานก็อะไร ก็คือการ ขับไล่ กิเลสหรือว่าสิ่งที่ก่อสร้างความทุกข์ที่มีอยู่ในขันธ์ของเราออกไปให้ได้ เท่านั้นเอง ทั้งที่ว่ากิเลสมันอยู่ในขันธ์ของเรา ในกายในใจของเรา แต่เราไม่รู้จัก เมื่อเราไม่รู้จักแล้ว เราก็ไม่มีโอกาสเลยที่จะไปขับไล่มันออกไปจากจิตจากใจของเราได้ ต่อเมื่อเรามาพบพระพุทธเจ้า มาพบพระพุทธศาสนา หรือว่ามาพบคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือเรียกว่ามาพบอริยสัจสี่ จึงจะ กระจ่างเข้าใจว่า สิ่งที่ มีอยู่ในขันธ์ของเรานั้นมีสองอย่างนั่นคือมีทุกข์กับเหตุทุกข์ มี เหตุกับผลสองอย่าง ที่มันเวียนว่ายอยู่ในจิตของเรา ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราปฏิบัติอย่างนี้อย่างที่เราปฏิบัติมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยแปลว่าเรานั้นก็เข้าสู่ลู่วิ่งของพระพุทธเจ้าแล้วเข้าสู่เส้นทาง ของพระพุทธเจ้าแล้ว ทีนี้ก็ เหลือแต่ความเพียร ความพยายาม ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ที่จะขับไล่ กิเลสออกจากจิตของตนเองเท่านั้น อันนี้ความเพียรเนี่ยสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เมื่อมีความเพียรมาก อายุของกิเลสที่อยู่แช่อยู่ในจิตของเราก็จะสั้นลงวัฏฏะสงสารก็จะสั้นลง ถ้าเรามีความเพียรน้อย กิเลสก็จะดิ้นอยู่ในจิตของเรายาวนาน มากขึ้น หรือถ้าเราไม่มีความเพียรเลย กิเลสก็ร่าเริงอยู่ในขันธ์ของเราพาให้เวียนว่ายตายเกิดต่อไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนั้นจึง ขอให้ ญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายทุกคนทุกท่านนั้นเรามาเรียนรู้แล้ว ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอมตะ เป็นคำสอนที่ยัง มีชีวิตเป็นคำสอนที่ยังใช้ประโยชน์ กับผู้ที่เข้าใจและปฏิบัติได้จริงๆเราเห็นแล้วทุกข์อยู่ในขันธ์เห็นแล้วกิเลสที่มันมายึดทุกข์ว่าเป็นกูเป็นเราอันนั้นแหละงานของเรา เราจะทำงานจนกระทั่งว่ามันรุ่ร่วงสำเร็จ จนกระทั่งกิเลสอัตตา ออกไปจากจิตจากใจกลายเป็น ความ พ้นทุกข์นะพ้นไปจากกิเลสตัณหานั้นได้ อันนี้คือเป้าหมายที่เรามาเริ่มสตาร์ทเริ่ม วิ่งเข้าในลู่ในทาง เมื่อเราทำอยู่อย่างนี้ตลอดตลอดเนี่ย เราจะสังเกตเห็นจิตใจของเราก็จะดีขึ้น ภาษาบาลีเรียกว่าจิตตะระหุตา คือ จิตของเรามีเบา มีความเบามากขึ้น ทำไมมันเบา เพราะว่ามันไม่แบกอารมณ์ มันไม่ยึดอารมณ์ มันไม่ปรุงแต่งอารมณ์ มัน มีสิ่งไหนเกิดขึ้นมาก็เห็นแล้วก็รู้จักความเป็นอนัตตาของอารมณ์ หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น จึงไม่แบก ไม่ยึด ไม่เก็บ ไม่กัก ไม่สั่งสมอารมณ์ใดที่มันเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง จิตของเรามันจึงเบาขึ้น โล่งขึ้น สว่างขึ้น คล่องแคล่วว่องไวมากขึ้น และนอกจากนี้เรียกว่ายังมีกายละหุตา คือกายของเราภายใน ก็จะมีความเบามากขึ้น มีความเบากาย คล่องแคล่วว่องไวสุขภาพดี คนที่ต้องการสุขภาพทั้งหลายก็เรียกว่าสุขภาพกาย ดี สุขภาพจิตก็ดี อันนี้จะเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเรายังไม่สามารถที่จะขับไล่กิเลสออกจากจิตได้ แต่ในขณะที่เราทำไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะได้ประโยชน์ที่สัมผัสได้ ตั้งแต่ที่เราปฏิบัติมาแล้ว แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ สัมผัสได้สังเกตถึงความเบากาย สังเกตถึงความเบาใจ มีความทุกข์ที่น้อยลง มี การ วางท่าทีต่ออารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันกระทบ ข้างนอกเข้ามากระทบหรือว่าเกิดขึ้นข้างในก็ตาม วางท่าทีเข้าใจ ลักษณะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ดียิ่งขึ้น เมื่อเราทำได้อย่างนี้ก็แปลว่าเรามีอริยทรัพย์ อริยทรัพย์นี้สำคัญที่สุด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า พ่อแม่ก็ทำให้ลูกไม่ได้ ลูกก็ทำให้พ่อแม่ไม่ได้ เป็นเรื่องของใครของมัน อย่างเช่นพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ พระบิดาคือ พระเจ้าสุโธทนะ บรรลุธรรมได้ แต่พระองค์ทรงไปแสดงธรรม จนกระทั่งเข้าใจอริยสัจสี่ แล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็บรรลุธรรมได้ แล้วก็ไปโปรดพระนางยโสธรา นางยโสธราก็ ออกบวช แล้วก็ เข้าสู่การฟังธรรมอริยสัจสี่ก็บรรลุธรรมได้ แล้วโปรด พระราหุลกุมาร แล้วก็ออกบวช บรรลุธรรมได้ในขณะที่อายุแค่7 ขวบ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้แก่พระราหุลเรียกว่าขุมทรัพย์4ขุม เราจะได้เข้าใจว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปกรุงกบิลพัส พระนางยโสธราก็ให้พระราหุลไปขอขุมทรัพย์ จากพระพุทธองค์ เมื่อพระราหุลไปขอขุมทรัพย์ พระพุทธเจ้าก็ทรงมอบให้แก่4ขุม ก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เรียกว่าธาตุ ขับขุมทรัพย์อมตะ ที่จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา ซึ่งขุมทรัพย์4ขุมนั้น พระพุทธเจ้าทรงมอบทรงแสดงทรงมอบให้แก่พระราหุล พระราหุลก็ไม่ได้เอาไปด้วย ก็ยังมอบให้แก่พวกเราทุกท่าน ขุมทรัพย์4ขุมนั้นก็อยู่ในขันธ์ ในกายในใจของเรานี้ แล้ว หลังจากที่เรามาเรียนและก็ปฏิบัติ ในคอร์สนี้แล้ว เราก็มีเครื่องมือที่จะขุดขุมทรัพย์ มีเครื่องมือที่จะหาเห็นขุมทรัพย์แล้ว อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหายากอย่างยิ่ง ที่ว่าเรามาพบพระพุทธศาสนาก็คือมาพบขุมทรัพย์ ประการที่1 ประการที่2คือมาพบวิธีการค้นหาขุมทรัพย์ ซึ่งอยู่ในขันธ์ในกายในใจของเรา เรามีพร้อมแล้วทั้งสองอย่าง ขุมทรัพย์ก็มีแล้ว แล้วก็เพียรพยายามต่อเนื่องต่อเนื่อง ให้จนกระทั่งว่าพบขุมทรัพย์ก็คืออนัตตานั้น ซึ่งมีอยู่ในขันธ์ของเรา อันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าหากว่า ญาติโยมโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เราปฏิบัติมาหลายวันนี้เราก็เข้าใจว่าขุมทรัพย์คืออะไร เข้าใจ แล้วก็ วิธีการที่จะ ค้นหาขุมทรัพย์เราก็เข้าใจ แล้วนอกจากเข้าใจแล้วยังลงมือปฏิบัติค้นหา วันละ8ชั่วโมงนะวันละ8ชั่วโมงทุกวันทุกวัน อันนี้ก็ แปลว่าเราฝึกหัดอย่างเข้มข้นจริงจัง โดยระยะเวลา เป็นอาทิตย์นะ8วัน9คืนเนี่ย ก็จะทำให้เรียกว่า เครื่องมือการค้นหาของเรานั้นก็จะ เข้มแข็งแข็งแรง จะชัดเจนเรียกว่าปัญญาของเราก็จะมีความ ชัดเจน มีความ มีกำลังมากขึ้นมากขึ้น เราก็รักษาแล้วก็ปฏิบัติ ต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆจน กระทั่งว่าสามารถที่จะค้นหาขุมทรัพย์ที่แท้จริง ที่อยู่ในขันธ์ของเราได้ นี่แหละเรียกว่าเป็นอริยทรัพย์ที่ ไม่สามารถที่จะประเมินค่าราคาได้ เมื่อใครค้นพบก็เรียกว่าพ้นจากทุกข์การเวียนว่ายได้ เมื่อเราทำเป็นทำได้แล้วเนี่ย ทำถูกวิธีแล้วเนี่ย ต่อไปญาติโยมทั้งหลายก็จะทำตลอดเลย จะห้ามไม่ให้ทำก็ไม่ได้และ มันก็จะทำเป็นอัตโนมัติของมัน ทำเป็นปกติ ทำเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าในเบื้องแรกๆ ถ้าหากว่าเราทิ้ง เราละเลย เราไม่ปฏิบัติ เราไม่ทำ มันก็จะห่างหายไปเหมือนกัน แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเรากลับไปที่บ้าน ที่เรือน ที่วัด อะไรก็ตาม อย่างน้อยก็1 ชั่วโมง มีเวลาจากกิจการงานต่างๆ แล้วก็ปฏิบัติ1 ชั่วโมง ก็จะทำให้การหาของเรานั้นไม่ชะลอ ไม่ว่าไม่ละไม่ทิ้ง ยังทำต่อไป แล้วเรามีเวลา อย่างเช่นช่วงหยุดงานหยุดต่างๆ ก็สามารถที่จะทำอย่างจริงจังได้เหมือนกับที่เรามาปฏิบัตินี้ ก็เรียกว่าค้นใช้เวลาค้นหาจริงๆ ปฏิบัติจริงๆ ซึ่งจะเป็นการขัดเกลาย่นระยะเวลาที่การเวียนว่ายของจิตที่มีอยู่ในขันธ์ของเรานั้นได้มากเลยทีเดียว เราจะสังเกตเห็นการปฏิบัติของเราทุกคนที่เกิดขึ้นในใจของแต่ละคนอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องหาระยะเวลาที่จะปฏิบัติทำให้การสั่งสมปัญญาของเราได้มีมากขึ้น มากขึ้น แต่ถ้าเรามีเวลาเยอะๆ เราก็สามารถที่จะทำให้การหาเห็นของเรานี้ยิ่งมีความรวดเร็วไว เข้าถึงขุมทรัพย์ของพระพุทธเจ้าได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นในข้อนี้ในวันนี้อาตมาก็ได้น้อมนำข้อธรรมสำหรับการปฏิบัติ และก็ขอสรุปการปฏิบัติของในวันนี้ในปีนี้แต่เพียงเท่านี้ ในโอกาสหน้าก็จะได้มาฝึกปฏิบัติกันต่อไป แล้วก็ฝากให้ท่านทุกคนก็ไปถึงที่บ้านที่เรือนก็ยังคงทำต่อไปตามแนวทางของพระเจ้า ทำตามสูตรของพระเจ้า เราก็ทำเมื่อเราทำตามสูตรของพระเจ้า เราก็จะไม่ออกจากนอกลู่นอกทางของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาด้วยกันทุกคนเทอญ
ต่อไปขอความ